ขอเชิญพบกับช่วงโยโชโก
โยโชโก
และวันนี้ในช่วง YO SHO GO จะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงเวลาความสุข ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่คุณไม่ต้องแสวงหา โดยคุณโยและเฮียโช จะพาออกไปตะลุยชิมช็อปชิลในแบบที่คุณต้องประทับใจ และต้องพูดว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว
ช่วง YO SHO GO สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของ YO SHO GO นะฮะชวนชิมนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้อยู่กับเฮียโชนะฮะคนนี้คุณผู้ชมคงคุ้นหน้าเป็นอย่างดีเฮียโชมาทำไมวันนี้
โอ้โหวันนี้
<laughs>
ถ้าพูดถึงก๋วยจั๊บผมว่าที่ผมกินมานะอือหือ
อ่า ครับ ขั้นเทพเลยนะ
แค่ซดน้ำคำแรกเนี่ยทะลุเลย
ทะลุเลยเอา
ร้านนี้ต้องเบิ้ลครับร้านนี้บอกเลยบอกเลย
ใช่ ตามคอนเซปต์เราฮะคุณผู้ชมครับที่เคยบอกไว้นะครับเชลไม่ต้องมาชิมนะฮะ
อ่า
แม่ช้อยไม่ต้องมารำแล้วก็มิชลินสตาร์ไม่ต้องมาให้ดาวนะฮะแต่เราสองคนนะฮะ
อ่า
YO SHO GO จะพาไปชิม
อืม
นี่ก๋วยจั๊บน้ำข้น
โอ้โห แต่นี่คือร้านประจำผม
เอาเลยฮะ
ใช่ผมเคยกินตั้งแต่สมัยจะสิบปีที่แล้วได้
จะช้าอยู่ใหญ่เฮียลุยกันเลยไหม
โอ้โหลุยเลยครับ
ไปนี่คือก๋วยจั๊บโคลิเซียมเจ้าเก่ามาเลยครับอ่าก๋วยจั๊บน้ำข้น
อื
เอาเลยเฮียเอ้ยอย่าพึ่งโอ้โหพริกไทยมาขาดได้ไงเนี่ยของอย่างนี้เวลากินอร่อยหอมๆเนี่ยร้อนๆต้องคู่กับพริกไทย
ม อืม
ครับนี่ครับของผมมาแล้วนี่ขอข้าวจานหนึ่งนะฮะ
โอ้โหสวยงาม
นี่คือตือฮวนรสชาติเนี่ยผมมากินผมไม่เคยปรุงเลยนะเพราะว่ามันเปรี้ยวโดยผักดองอยู่แล้ว
อืมฮึอืมฮึ
อ่า
แต่ผมดูตัวหมูกรอบเนื้อ
เป็นไง
รายละเอียดดีมากนะ
ดีมากเลยใช่ไหม
ดีมากนะดีมากนะอันนี้เป็นกระเพาะใช่ไหมครับ
นี่ กระเพาะหมูคนที่กินกระเพาะหมูเป็นเขาเลือกกินนะเลือกกินเฉพาะหัวกระเพาะ
ใช่ใช่อ่านั่นแหละ
อ่าความหนาความมันมีหยุ่นๆหน่อย
ถ้าเป็นคนจีนเขาจะเรียกตือโต่เจียม
ตัวนี้ใช่ไหมนี่นะครับ
อื
อ่า
ม
เป็นไง
เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
อยากจะให้มาลองกันจริงๆครับ
อืม
ผมว่าน้ำข้นที่เป็นรสอย่างนี้
อืม
หาได้ยากมากแล้วตอนนี้หาได้ยากมากๆหาได้ยากมากๆส่วนใหญ่จะเป็นรสอีกแนวหนึ่งนะครับ
อันนี้เปรี้ยวพอดีนะ
อืมเครื่องในดีมากอ่ะหั่นชิ้นใหญ่แบบอืมเต็มปากเต็มคำ
อืม หมูกรอบจริงๆนะพูดกันตรงๆนะใครๆก็ทำได้แต่ยุ่งยากมากเพราะฉะนั้นซื้อกินดีกว่านะฮะ
ขั้นตอนเยอะ แล้วถ้าไม่ใช่มืออาชีพจริงๆบางทีทำแล้วมันมันไม่กรอบ
ไม่
มันจะ
ไม่พองด้วย
อ่าใช่มันจะ
อ่า
มันจะทั้งแข็งเกินหรืออะไรเกินก็มีเหนียวก็มี
ใช่ นี่นะฮะก็คือจิ้มตัวซีอิ๊วหวานนึกถึงนี่เวลาซีอิ๊วหวานเสิร์ฟขาหมูทอด
อืมก็เป็นแนวภัตตาคารแนวแบบทานในภัตตาคาร
ใช่ นะครับ อืมกรอบมาก
เป็นไงบ้างครับ
กรอบมาก
เมื่อกี้ผมลองในก๋วยจั๊บแล้วดีมาก
ขนาดโดนน้ำยังกรอบนะ
ใช่อันอันนี้แหละคือวิธีพิสูจน์ว่าเจ๋งไม่เจ๋งคือถ้าอยู่ในน้ำแกงแล้วยังกรอบแปลว่าฝีมือแปลว่าฝีมือ
อืม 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 คุณผู้ชมที่ผ่านมาแถวนี้เนี่ยนะฮะเฮียโช
ผมก็ไม่รอละ
ต้องบอกว่าบางคนมาแถวเซ็นทรัลเวสเกตมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์
อืมอืม
นะฮะอยู่ซอยบ้านบัวทองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีแผนที่ขึ้นให้แล้วก็กินจากนี่เสร็จปุ๊บ
อืม อืมได้ครับเผื่อคนที่มาไม่ถูก
มาที่นี่ได้นอกจากจะกินก๋วยจั๊บกินตือฮวนข้างในเลยไปหน่อยครับมีกุ้ยช่ายเจ๊หมวยแป้งบางไส้แน่นที่นี่เป็นไงให้คะแนนเต็มสิบได้เท่าไหร่ดี
ที่นี่ผมว่าต้องสิบเอ็ดนะสำหรับผมนะ
โอ้เต็มสิบเลยนะ
ใช่คืออร่อยไม่ว่ามันหาไม่ได้ละรสนี้จริงๆนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะแต่ว่า
อืม โหนี่ขนาดเฮียโชอยู่ในเมืองนะเนี่ย
อ่า อยากจะให้ทุกท่านลองมาชิมเองว่าว่าตรงกับความอร่อยที่ตัวเองตั้งเกณฑ์ไว้ไหมนะครับถ้าชอบ
ใช่
ความหอมที่มันลึกๆม
อืมี
มีเคล็ดลับมีอะไรสูตรเนี่ยมันจะอยู่ในในนี้
สู้เยาวราชได้ไหม
ผมว่าในเยาวราชตอนนี้น้ำข้นรสเนี่ยหาไม่มีละ
เอาละครับ ก็ ขอเวลาทานอาหารก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดูนะฮะ
อืม อืมได้ครับยินดีเลยอืม
เอาละครับเฮียโชนี่ของจริงๆที่เรากินกันไปเมื่อกี้นี้
โอ้โหสุดยอดมากสุดยอด
อร่อยแค่ไหนสูตรเขามีบอกหมดเลยนะ
อร่อยเหมือนเดิมสิบห้าปีที่แล้วมั้งที่มาทาน
ใช่ดูเขาสับ
อร่อยเป๊ะๆหอมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
อ่า คนเยอะๆนี่มีควงมีดเหมือนกันนะเฮ้ย
เอ้ยถามจริง
ครับพี่ชื่อพี่
ถ้างั้นอยู่ไม่ไหวขอนั่งด้านใน
อมพรนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้เราต้องมาขอพูดคุยกันนะฮะ
ครับ อืม โอ้นี่ควรจะถามเลยครับ
นะฮะตอนนี้พี่อมพรบอกเดี๋ยวขอขายก่อน
อ่าได้ครับเชิญเลยพี่ลูกค้าเข้าอีกแล้ว
<laughs> นะครับ
จำได้วันแรกทานเสร็จซื้อกลับบ้านเพียบเลยเพราะว่าเรา
ครับ
คืออยากจะให้ที่บ้านได้ได้กินรสอย่างเนี้ย
กลับไปฝากเด็ก กลับไปฝากกิ๊ก
ไม่ใช่ครับฝากคุณแม่ฝากพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เอ่อเพราะฉะนั้นเวลาเรามากินอะไรอร่อยก็อยากจะนึกถึงคนที่เรารักซื้อไปฝากนี่นะฮะ
ใช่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 
เดี๋ยวถามเลยนะ
อ่า
พี่อมพรว่างหน่อยที่นี่อ่ะเราเปิดมากี่ปีแล้ว
น่าจะประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
สิบห้าปีแต่เห็นใช้ชื่อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ก๋วยจั๊บโคลิเซียม
โคลิเซียมค่ะเพราะว่า
ที่มาเป็นยังไงครับ
เพราะว่าถ้าเรามาตั้งชื่อร้านใหม่ คนก็จะไม่รู้จัก
อืม
อ่า
แต่ที่เราดังมาจากโคลิเซียม
อืมอืม
อืม
เราก็เลยใช้ชื่อโคลิเซียมใช่ค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมครับโอ้เท่ากับโคลิเซียมนี่ก็เกินสิบห้าปีก็ต้อง
ใช่ก็
ต้องรุ่นพ่อนะ
ใช่
โอ
รุ่น้พ่อ
ตอนสมัยพ่อแม่ก็สามสิบปีแล้ว
ไม่น่าหรอวิชามันมันดีมากอ่ะ
นี่มาต่ออีกเกือบ
อืม
ยี่สิบ ปี ก็น่าจะห้าสิบ
โอ้โห
กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่ตอนนี้พี่อมพรยังสาวน้อยอยู่นะ
<laughs> เหลือน้อยแล้วพวกสูตรพวกเครื่องในวิธีทำวิธีอะไรก็คือ
เป็นไงฮะ อ่า
ทุกอย่างก็คือคงสูตรเดิมมา
ค่ะ
มีเคล็ดลับมีอะไรพิเศษ
รักษาสูตรเหมือนเดิมหมดเลย
อืมอืมอืมแต่ว่าก็จะมี
ค่ะ
ไม่มีไม่มีลิ้น
ไม่มี
ไม่มีลิ้นนะเราไม่เห็นนะ
เออจริงๆก็
ค่ะ
อ่า
เป็นหนึ่งในของโปรดผมนะเลือด
เลือดไม่มีค่ะ
เลือด
เลือดไม่มีใช่ไหม
ที่นี่ไม่ใส่ไม่เลือดเออไม่เลือดนะ
อ๋อเออเออ
เลือดเอาโต๊ะข้างๆ
<laughs> ส่วนก็
อ่า
น้ำใสเพิ่งมี
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ว
แต่ก็หลาย
เดิมทีเน้นน้ำข้น
ก็
ปี
มากกว่า
ใช่ค่ะ แต่ก็มีหลายปีแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อมีหลายปี
ครับ
ค่ะ
แล้ว
อ่า
แต่มาทีหลัง
แล้วก็ตือฮวนเกียมชัยอีกก็ก็เพิ่งมี
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ทีเด็ด
ไล่ๆกันมา
อันนี้มาทีหลังแต่อร่อย
อืม เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
ค่ะ
อ่า
ครั้งหน้าต้องต้องลองต้องลอง
ใช่ไหมพี่อมพรเวลาคนที่เขาดูเราเฮียโช
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
เขาเห็นแล้วเขาอยากมา มายังไงฮะเนี่ย
ค่ะถ้ามา
อืมมาได้กี่ทางอะไรยังไง
ถ้ามา
เออ
บ้างครับพี่
รถไฟฟ้านะคะ ก็
สุดทางเลย
สุดทางค่ะสถานีคลองบางไผ่ค่ะ
อ่า คลองบางไผ่นะฮะ
อ๋อสุดสถานีนี้
สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็ออกประตู
ออกประตูสุดท้ายอะค่ะ
ประตูสุดท้าย
ออกประตูสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไปตัดแล้วกันนะ
ไม่ใช่ประตูนั่งกลับนะต้องลงมานะ
อ่า
อ่า
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัด
จริงๆซอยที่เขาเรียกอะไรฮะ ซอยอะไร
บ้านบัวทองสายเมนนะคะ
โอ้โหบ้านบัวทองสายอยู่ต้นๆเลยไม่
บ้านบัวทองสายเมนโอ้โหย
ค่ะเข้ามาหน้าหมู่บ้าน
ไกล
ห้าสิบ เมตร ก็อยู่ขวามือค่ะ
อ่า ฮะถ้ามาไม่ถูกโทรมาถามเบอร์อะไรครับ
โอเค
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดห้า หกสี่หนึ่งสี่ ค่ะ
อ่า
แล้วทำไมผมถามหน่อย คนต้องมากินร้านเรา ฮะเรามีดีอะไรครับ
ที่ ที่นี่อาจจะมีหลายอย่าง แล้วก็อาหารก็น่าจะสด
อืมฮึอืมฮึ
ที่สำคัญก็คือไม่แพงด้วยค่ะ
โอ้โหนี่
อ่าจริงครับอันนี้จริงอันนี้จริง
หายากนะ
อันนี้จริง
ราคาราคาสูงนิดนึงแต่
ถูกและดี
อ่าถ้าเทียบคุณภาพนะถ้าเทียบ
แต่คุณภาพ
อ่า
คุณภาพอ่า
และปริมาณได้มากค่ะ
ให้เยอะด้วย
ใช่
อ่ะอิ่มจังตังอยู่ครบ
ใช่
อ่า
นะ
ค่ะ
อ่า
กรอบอะไรนี่โอ้โห
เหมือนกันทุกชามนะคะ ที่ทำให้ทานเหมือนกันหมดค่ะ
ใช่ เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ไม่ได้เมคนะแต่นี้
ค่ะ
อ่ายังถามอยู่เลยว่าทำไมเยอะจัง
มี มีอันนึง
ไม่ค่ะ
ติดใจอย่างหนึ่งคืออะไรไหมหมูกรอบที่นี่ดูแล้วมันน้อยเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินหมูกรอบแต่กลัวอ้วน
อ่าแล้วเนื้อเยอะ อ่า
ค่ะ
มาที่นี่
อ่า
ใช่ค่ะ
จะทานได้แบบสบายใจขึ้นอ่า
อ่า ใช่
ค่ะ
อ่าอ่าจริง
ครับ มีเทคนิคอะไรไหมฮะ เราเลือกหมูกรอบเลือกวัสดุ
ต้องไม่มันค่ะ
ไม่มัน เรา
ก็
ค่ะ
เลือกเลย
ดูตั้งแต่ตอนไปเลือกซื้อเลยใช่ไหมครับ
เขาคัดให้ค่ะ
อ๋อเขาคัดให้ร้านประจำนะครับ
คัดมาเลย อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ โยโชโกชวนชิมนะฮะอะไรอร่อยที่ไหนยังไงที่นี่ต้องบอกว่าอร่อย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ให้เยอะและคุณภาพดีที่สำคัญถูกด้วย
อ่า ใช่
นะครับ ก็แวะแวะมา
อ่าควรควรจะมาเลยนะครับควรจะมา
แวะมาชิม ใช่
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่มาทานประจำไหมครับร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
ค่ะ ทานประจำค่ะ ก็อร่อยค่ะ กลมกล่อม น้ำซุปกลมกล่อม ชอบน้ำซุปเขา อะไรอย่างเงี้ย
ทานอะไรให้ก๋วยจั๊บหรือตือฮวน
ท ทานก๋วยจั๊บค่ะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ในก๋วยจั๊บก็จะมีเครื่องในด้วย เครื่องในนี่ก็แบบไม่ ไม่มีกลิ่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบ
อ๋อแสดงว่าเขาล้างสะอาดนะฮะ
ใช
ก็แฟนประจำที่นี่
่ ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
คนที่ชื่นชอบก๋วยจั๊บ น้ำข้น น้ำใส
อืม
ตือฮวนเกี๊ยมไฉ่ต้องก๋วยจั๊บโคลิเซียม บ้านบัวทองค่ะ